สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข้างกายเตือนภัยโดนทวงหนี้โทรขู่จนผวาโร่แจ้งตำรวจแฉแอปกู้เงินข้างกายเอรียาสกุลบล็อกเกอร์สาวโพสต์เตือนภัยหลังโดนแก๊งทวงหนี้ขู่จะตามลูกถึงโรงเรียนแฉแอปกู้เงินลุยแจ้งความแล้ววันที่เก้าพฤษภาคมนางสาวข้างกายเอรียาสกุลบล็อกเกอร์สาวที่ให้คำปรึกษาเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้โพสต์เตือนภัยถึงกรณีเรื่องเงินกู้แอปพลิเคชันของครูท่านหนึ่งแต่กลับมีเบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรมาขู่ตนเองว่าถ้าไม่จ่ายกูจะเอาลูกปืนไปให้ลูกมึงกินหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กข้างกายผู้หญิงที่ชื่อข้างกายจำนวนมากจากการสอบถามนางสาวข้างกายกล่าวว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นเบอร์แปลกตนจับใจความได้ว่าคนชื่อบีได้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชันหนึ่งโดยมีการใช้เบอร์ของตนทำการอ้างอิงไว้เป็นหลักฐานการยืมเงินซึ่งตอนนั้นตนไม่ทราบว่าคนชื่อบีเป็นใครเมื่อตนบอกไปแบบนั้นกลับถูกข่มขู่ว่าถ้าไม่นำเงินมาจะเอากระสุนปืนไปให้ลูกมึงกินที่โรงเรียนและกูรู้ว่าโรงเรียนลูกมึงอยู่ไหน โดยมีการข่มขู่แบบนี้อยู่ประมาณแปดนาทีก็ทราบว่าคนชื่อบีเป็นครูของลูกเราที่ไปยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเราจึงโทรไปสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับครูบีซึ่งช่วงแรกไม่รับสายจึงโทรหาผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อให้รับทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่ครูบีจะโทรกลับมาจนทราบว่าครูบีได้ไปโหลดแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์มาแล้วทำการกู้เงินมาจำนวนหนึ่งแต่ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ข้อมูลหรือเบอร์โทรศัพท์กายเป็นบุคคลอ้างอิงแน่นอนครูบีขาดส่งค่างวดมาแปดวันแล้วเพราะยังไม่มีแต่ไม่ทราบจริงๆว่าทำไมพวกมันถึงมีเบอร์ของกายได้อย่างไรและย้ำอีกหลายรอบว่าไม่ได้ให้ข้อมูลไปจริงนางสาวข้างกายกล่าวนางสาวข้างกายกล่าวต่อว่าตนติดตามข่าวเรื่องเว็บเงินกู้และเคยได้ยินข่าวแต่ไม่เคยคิดว่าจะมาเกิดกับตัวเองแล้วบานปลายได้ขนาดนี้ซึ่งวิธีการของแอปพลิเคชันพวกนี้คือจะหลอกล่อให้เราโหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือโดยให้ใส่ข้อมูลเหมือนทำการกู้ยืมแต่มีมากกว่านั้นคือมันดูรายชื่อทุกรายชื่อที่มือถือเครื่องนั้นเมมไว้เก็บในฐานข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ตัวเพื่อตามทวงหนี้คนที่กู้เงินเบี้ยวไม่จ่ายมาตกที่ตนเพราะครูบีเมมชื่อตนไว้ในเครื่องว่าแม่ซันนี่แล้วมันก็โทรมาติดที่ตนพอดี นางสาวข้างกายกล่าวอีกว่าคนพวกนี้มันจะให้ยืมง่ายๆดอกเบี้ยโหดและตามทวงไม่เลิกและบางแอปถึงแม้จะจ่ายครบก็ยังจะป่วนไม่เลิกรีดไถแบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนแอปพลิเคชันนี้เมื่อเปิดมาแล้วได้เหยื่อก็จะไปคุยกันผ่านไลน์โอนเงินและใช้หนี้กันทางไลน์ส่วนแอปมันก็จะลบตัวมันเองออกไปแล้วสร้างชื่อใหม่ใส่ภาพใหม่ทำเหมือนเป็นแอปใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนางสาวข้างกายกล่าวว่าแต่ทำในรูปแบบเดิมขโมยข้อมูลทุกอย่างในเครื่องมันทำได้แม้กระทั่งแฮ็กเฟซบุ๊กเข้ารหัสธนาคารดูดรูปภาพหรือคลิปวิดีโอที่มีในเครื่องและหลายอย่างเลยเบื้องต้นตนได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับคนที่มาข่มขู่ลูกชายของตนต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ